สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผม Don Technical101 ก็จะพามา ทำการนะครับเปลี่ยนตัวกรองอากาศ เพราะว่าตรวจสอบพบว่ารถของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะกินน้ำมันนะครับแล้วก็สิ่งแรกที่เราทำได้ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการ ตรวจเช็คกรองอากาศนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศนั่นเองดูว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะลดลงไหมนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมีกรองอากาศตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้ซื้อทดลองมาใช้เมื่อวานนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ใช้ดีไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับก็สำหรับรุ่นที่เราเปลี่ยนกันนะครับก็คือจะเป็น Honda Civic นะครับตัว ES นะครับหรือว่า Dimension นั่นเองนะครับซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.7 นะครับ ทีนี้ครับนี่เลยเดี๋ยวเรามา unbox กล่องกันครับว่า ตัวกรองอากาศนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนะครับเขาเคลมว่า เป็น แบบกรองอากาศแบบรักโลกนะครับก็คือติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็ High Flow ก็คืออากาศเนี่ยมันจะไหลดีแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย Save Cost นะครับเพราะว่าเขาเคลมว่าใช้ได้ถึง 100,000 กิโลเมตรเลยนะครับเป็น Eco Air Filter นั่นเองนะครับจาก Fabrix ก็คือเจ้าของเดียวกับ Hurricane นั่นเองนะครับ เรามา unbox กันนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่ครับ คือสาเหตุที่เลือกอันนี้ก็ดูมันรักโลกดีครับ clean clean เขียวๆดีผมชอบสีเขียวอยู่แล้ว โอเคเปิดมาปุ๊บในกล่องนะครับเขาแพ็คมาอย่างดีเลย ก็จะเป็น คู่มือ แล้วก็โบชัวอะไรประมาณนี้ฮะ กล่องแอร์กรองอากาศโอเค สิ่งที่เราได้มาในกล่องนะครับก็จะมีตัวกรองอากาศ นะครับ ตรงรุ่นของเครื่อง 1,700 นะครับ Civic Dimension นะครับแล้วก็มีคู่มือให้ 1 อันแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสเปรย์เคลือบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ คือกรองอากาศปกตินะครับของติดรถเนี่ยเราก็จะเป็น แบบ ซื้อแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบทำความสะอาดได้ด้วยล้างได้ตากได้ก็จะมีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งกันเลยครับ โอเคครับก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาหน้าตาเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรถที่ได้มรดกมาจากคุณแม่นะครับซึ่ง จากการตรวจสอบแล้วนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้ครับที่เราต้องมาเปลี่ยนกรองอากาศเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์งานก่อนว่า เราต้องถอดอะไรบ้างนะครับง่ายๆเลยครับก็ดูน็อตนะครับ ว่ามันมีกี่ตัวครับไขมันให้หมดเลยครับ โอเควิธีการเปิดนะครับก็เหมือนเราเปิดขวดน้ำนะครับหมุนทางเดียวกันเลย นี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับก็ง่ายๆครับนี่เลย ประแจ หาได้ง่ายมากนะครับ คือเราจะใช้เป็นหัวบล็อกก็ได้นะครับนะแต่เดี๋ยวผมใช้นี้สะดวกกว่า โอเคครับไขเลย อันนี้ผมได้มีการคลายมานิดหน่อยแล้วนะครับ นี่ก็ฝั่งเดียวเปิดขวดน้ำเลย โอเค เดี๋ยวเราไปไขกันนะครับ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ โอเค อันนี้เราก็ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ คำเตือนก็คือระวังน็อตหายนะครับ นี้ก็ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยกมานะครับ ยกฝาปิดออกมานะครับ ยกออกมาดื้อๆเลยแบบนี้ เทเด เราก็จะเจอกับกรองอากาศเดิมนะครับ วิธีการเปิดก็ง่ายๆเลยครับ หยิบออกมาดื้อๆนะครับ นี่ครับสาเหตุของ รถ กินน้ำมันนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนกับคนคัดจมูกแหละ หายใจไม่สะดวกนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็น อันใหม่กันนะครับ แบบรักโลกเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอเคครับ ก็ถอดออกมาแล้วนะครับสำหรับกรองอากาศเดิม ซึ่งความแตกต่างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือวัสดุอันนี้จะเป็นแบบ ออกแนวเหมือนเป็นยางนะครับ เป็นยางธรรมชาตินะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เป็นเคส อันนี้เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้ศูนย์ก็จะเป็นเคสแข็งๆแบบนี้ แล้วก็จะมีซีลหุ้มอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง โดยเนื้อสัมผัสแล้วเนี่ย ซึ่งมันเป็นผ้าเหมือนกัน แต่ว่า ความฟูอากาศคนละแบบนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นเดิมๆเลย อันนี้จะฟูอากาศเยอะกว่า เพราะนั้นเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ยมันก็อาจจะได้รับไอดีที่เยอะกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ในเมืองก็น่าจะโอเคนะครับตอนนี้ ซึ่งทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนที่จะใช้งานตัวกรองอากาศของ Fabrix นะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ จริงๆเขาผลิตเจ้าเดียว Hurricane นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เขาเคลมมาก็จะเป็นแบบแนวออกรักโลกนิดนึงนะครับ ซึ่งก่อนที่จะใช้นะครับเขาบอกว่าให้ใช้น้ำมันเคลือบกรองอากาศ Fabrix นะครับ เคลือบให้ทั่วเลยก็คือการฉีดบางๆเนี่ยห่างสัก 3 นิ้วนะครับ กับความห่างของสเปรย์แล้วก็ทิ้งไว้ 20 นาทีนะครับ ก็จะเป็น กระป๋องใหญ่นะครับ ที่เขียนว่า Air Filter Coating นะครับนี้แล้วก็ฉีดบางๆ ปุ๊บ ฉีดฝั่งไหนนะครับ ก็จะเป็นการฉีดฝั่ง ด้านนอกนั่นเองครับ วิธีดูว่าด้านไหนในหรือนอกนะครับ ให้เทียบกับตัวเบ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าเอ้ยนี่มันคือ นี่แสดงว่านี่คือฝั่งนี้คือด้านนอกนะครับ ก็ เอามาฉีดบางๆนะครับ ที่บริเวณผิวสัมผัสของกรองอากาศนั่นเองครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สัก 20 นาทีนะครับ แล้วก็มาติดตั้งได้เลยครับ ในระหว่างที่เรากำลังรอตัว coating นะครับ หรือว่าตัวน้ำมันเคลือบกรองอากาศเนี่ย เราก็อาจจะมาทำความสะอาด ภายในก่อนนะครับ จะได้แบบ clean clean ก็อาจจะเอาสเปรย์ตัวนี้ครับ สเปรย์ตัวนี้ cleanser เนี่ยซักแห้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เช็ดด้วย ทิชชู่ก็ได้หรือผ้าสะอาดก็ได้นะครับ ฉีดไปประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาทิชชู่เช็ดนะครับ นี่คือวิธีการซักแห้งของผมเองนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เช็ดฝุ่นออก คือไหนๆเราเปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็ ทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับ เปลี่ยนทั้งทีก็ต้องสะอาดก่อนครับ โอเคครับ ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งตัวกรองอากาศ Fabrix เข้าไปนะครับ ต้องสังเกตนะครับ อันนี้เขาจะทำตัวขอบยางให้มาพอดีกับ ตัวน็อตนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นยางเนี่ยเราสามารถที่จะยืดให้เขาแบบเข้าล็อกของเขาได้ มันให้ตัวอยู่แล้วนะครับ คือเป็นทั้ง กรอบแล้วก็เป็นทั้งซีลไปในตัวเลยนะครับ ติดตั้งให้ตรงเรียบร้อยก็ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราต้องมาใส่ตัว ฝาครอบนะครับ ฝาครอบก็อย่าทำน็อตหายนะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงๆ แล้วก็ขันปิดได้เลยครับ ใส่เข้าไปเลย ปุ๊บปุ๊บเขย่าเขย่าเขย่านะครับ ให้มันเข้าล็อก แล้วก็ไขนะครับ รอบนี้นะครับ ขัน หมุนไปทางขวานะครับ เหมือนเราปิดขวดน้ำเลย หมุนไปทางไหนครับ ทางนี้ครับ ปุ๊บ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  จนตึงนะครับ แล้วก็ใช้ตัว ตอนนี้นะครับ ขันให้พอตึงมือก็เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับ กรองอากาศตัว Fabrix นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตัวนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ข้อดีคือ อากาศโฟลว์ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับสบายคันเร่งลื่นนะครับ ข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือฝุ่นอาจจะเข้าได้เยอะกว่ากรองอากาศเดิมนะครับ แล้วก็ วิธีป้องกันนะครับ ก็คือควรถอดมาล้าง สัก 5,000 โลล้างทีก็ได้ครับ เพราะเราในกล่องเราจะมีตัวแถมตัว cleanser ตัวน้ำยาล้าง และก็น้ำยาเคลือบมาให้ เพราะนั้นก็ ล้างบ่อยๆก็เครื่องสะอาดนะครับ ฝุ่นก็ไม่เกาะเยอะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่ อยากลอง ทำรถด้วยตัวเองนิดหน่อยๆที่เราพอทำได้นะครับ มีเครื่องมือ ชิ้นเดียว ถ้าเป็นตัว Civic Dimension นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับ เราจะได้แบบไม่ จ่ายค่าน้ำมันที่แพงจนเกินไปครับ สำหรับวันนี้ ผม DonTechnical101 ก็นำสาระมาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ